กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีรับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง แม่ต้าเข้าครัวพี่น้องจ๋าเข้าครัว แกงหน่อไม้ไล่พี่น้อง กับหน่อไม้บง ใส่ จีหล่อใส่หมักบวบอีกแล้วพี่น้องมานี่มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆเด้อ มากินนำกันได้แซ่บๆเด้อพี่น้องตอนเที่ยงตอนเที่ยง ลงหมักบวบไปแล้วพี่น้อง ได้สิลงข้าวเบื่อ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมือกล่องเองพี่น้อง บ่มีผู้ใช้เวียกไผเวียกมัน ต้อง เฮ็ดเอง ได้พี่น้องนี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลงแล้วจีหลอกก็ลงแล้วพี่น้อง จีหลอกก็ประมาณซาวตัวดีแกงใส่ นั่น มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้อง ลงกันไปแล้วเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ ตามด้วยปูนาลงใส่อีกปูแซ่บ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อสุขุสุคน สมองสุบอน แกงหน่อไม้ใส่บักบวบใส่จิโร่ใส่ปูนารวมมิตร แซ่บๆนำกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หมดจอมาเลยพี่น้อง แซ่บๆเด้อ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ยายมาเด้อคุณป้าน้อยมาเด้อบัวพันธุ์มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเด้อ ใส่ทุกอย่าง แซ่บๆนำกันอวดจวดจวดจวดเลย อืม ใส่บวบน้อยใส่ปูนาใส่จิโร่ ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้องอาหารหลัก เฉพาะบ้านแม่ตา แม่นแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย จวดนำกันเด้อหิมะหิมะหิมะ อืมไก่สิปงเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อเข้าที่เข้าทางเลย โอ้ย ปูนามันสดสด มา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  ทั้งกิโลโอ้ เป็นตาแซ่บบ่บาทเนี่ยโคตรอ้วแล้วมาเด้อมาเด้อ ซิมมาก่อนโซกน้อยกับปูให้ อยากไปน้ำหมู สรุปแล้วพี่น้อง หาคนกินบ่มี แกงแล้วแซ่บๆกินสองเผา
มาดีพี่น้อง
โอ้โหเนี่ย
ไม่เขาบอกมันใช่ครับ
ขอนะป้า มาเด้อมาเด้อ สิให้
มันต้องที่ที่มันพก
สิให้แต่ลูกเคยอัน เฮ็ดกับแม่เฒ่าบ่ได้เด้
อ่าจังหวัดหยั่วใช่ชื่อบ่จัก
ลูกตายแล้วบัด บัดลูกสาวบ่เอาลูกตาย โอ้ลูกสาวขึ้นมาลุ แค่เลยลูกเด้ แล้วมันโทษ ห้าลูกเคยไปหมัดเขาซอย
อืม อืม นี่แหละผู้เว้าควันเนี่ย
เอา ตัวเองน่ะจามประตูหนึ่งว่าความ
ต้องใช้ผู้เช้าเว้าพื้นอยู่
อืม เฉพาะเฉพาะว่าทำไมจะอิ่มกว่าเขา เขาเจ้าต้องใช้ผู้สาวว่าพื้น หลักไปหลักเงินผู้สาวตอนไหน ไม่ได้ไม่ได้พี่น้อง พ่อต้า นอกใจหรอก ได้ใช้จะได้ผูกผูกอันใช้แอลแก่ไปนำ
มือได้สิบ่อยู่นอกใจ อาจารย์กับเขาไปนั่งอยู่ในหมดแล้วอ่ะอันอยู่นอก
ไปหลักมีผู้สาวตอนไหนกับบุ ยายขอหูเด้อ เอาขอหูเลยนะ แถมกับฉันให้ได้สอบหนึ่ง
เขาก็แนมสีเป็นกว่า
ห้าก็อยู่ว่าพ่อต้ามันนอกใจตอนนี้พี่น้องเอ้ย แก่แล้วบริกินของเขาได้ลูกเคย
มันแล้วก็ข้าวแก่แล้วว่า มันสิตกน้ำหัว
มันก็อยู่ว่าตามนี่ ดอกลมคมในเออ
ชาวบ่ขวัญสิไปสายอาจจะมาเอาเมียบ่ท่านน่ะไปเลาะทางใดจะเถื่อ
ถาม
เขาก็ว่าขวัญแหล้ว
ถามมันมันรู้เรื่องแล้วผู้ชาย นี่ยังเป็นคือขอยบ่ ยำยำบ่แม่นยังดอก ยันเจ้าไปลำบากไปเห็ดกินให้มันกินแหล้ว หากินให้กินพร้อมเห็ดกินให้กินพร้อมไม่ดิ จังให้ถามกะค่ะ ยันนั้นอันเมื่อกัน สำเราเอา
อ้าวบางคนกี่ได้พี่สิมักเนาะ
เอามาครับ มันเห็ดเป็นเป็นคือขวดหมามัน
ยังเป็นมัน
ฮะ
ยังเป็นมัน
ทุกอย่างแล้วกัน แรกเนาะกินก็เป็น อืม ต้องมาใช้เงินก็เป็น
บ่มีผู้เป็นเงินจะเอาใส่เงิน ให้เขาซื้อสิได้อยู่ ได้ไปเลี้ยงงัวบ่ได้หรอก
ใช้เงินก็เก่ง กินก็เก่ง จมก็เก่ง มันเก่งมันเก่งทุกด้าน เก่งแต่ยังเก่งมันไม่ได้ หากินก็เก่ง เฮ็ดเวียกก็เก่ง มันจะบอกเก่งต้องเก่งทุกด้าน ภาษาอีกก็เก่ง ปลูกหมากแตงเก่งต้องพายเก่ง แม่ต้าบอกพ่อต้า มีหลักลมคมในกันบอกว่าขั้นจะเอากันที่มีเมียใหม่ให้ถามมันซะก่อน
ไอ้ว่าเมียไหมว่าผู้สาวเจ้าหา
อืมร้ายว่ะมันอยากได้ หามีใหม่เลยค่ะแต่บอกกันว่า
มาจังไหนนี่มา
อืม ไม่รู้นะ นั่น ยำมาได้คือแม่ต้าก็เลยบอกคนให้เพิ่นถามมันขาดซะก่อนจะเอา เอาก็ได้ก็หากินมาได้หน่อไม้ก็ได้ เรือเขาก็ได้กับปูก็ได้มาแกงใส่กัน
เนี่ยมีขามีตีนไปบ่ได้ ไปไปมันก็ได้คือเก่า
อืม
หน่อไม้ก็ไล่ไปก็บ่ไปมันได้ เอาปืนไปยิงมันยังบ่ปบหน่อไม้
อืม เราขอเจียมจับมันยังมาปุ๊บ มันยังมาว่า หมดคนใหม่เลย
เรื่องของมัน โอ้ยฮ้อนฮ้อนยังก็บ่ลืมฮ้อน
มันกระเป๋า เกลือ เอากระปู เอาบวงแก้วนี่ เอาบวงคอนี่ เขาเขา
ไม่ได้ทางนั้นเต็มวัด
ฮะ
เนาะมาไม่ไม่
เอามาครับเรากินกับป่นนก เรากินกับลาบนก จำอองปูนะ แซ่บ
อ้าว
ลาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องสวัสดี